ห้ามคันลงผิดเออคันลงผิด
ผิดค่ะ
คันลงผิดเศร้าคิดฮอด
ถ้าผิดเดี๋ยวอาจารย์ให้ตีก้น
ยาบักคามไหมน่ะ
ไปเฮ็ดหยัง
เอายาบักคามไว้แต่ไปใส่ห้อยแตก น้ำมือน้ำตีนไว้ <laughs> นี่ไหม
เอาคือว่าจั่งซั้นบัดทีนี้
ไฟควันอยู่พัดลมนะ
มันสัตว์เด้
ห่านน่ะมึงแม่เบิ่งแม่เบิ่งกัน
โทรมา เห็นเบิ่งไฟใหม่พัดลม สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีตอน สายๆนะครับ ตอนนี้ก็สิบโมงกว่า มื้อนี้เขามานอนร้านครับนอนมื้อนี้ดอกเมื่อคืนนี่แหล้ว นอนร้านตอนเมื่อคืนนี่ครับ เพราะว่าเขามา ล่าหนูเนาะ มาล่ากับพี่อ้ายครับ นี่อุปกรณ์ สายล่าเขามาล่าครับ ก็เลย ได้นอนร้านนะครับเมื่อคืน ถึงเราของกับน้องไอรินก็นอนอยู่นี่แล้วเนาะ ผมก็ วันหยุดพอดีมื้อนี้วันหยุดพอดีเมื่อคืนก็เลยได้ไปล่านะครับ แต่ว่า ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็แม่โทรมาบอกนะว่าให้กลับเข้ามาในบ้านแหน่ เพราะว่าจะได้ไปซื้อของครับ เพราะว่า ตาที่เฮ็ดเรือนให้ยายอยู่นั่นให้ย่าเฒ่าน้องหงกันเนาะ ทุบเรือนอีกแล้วครับ ทุบเรือนออก แม่ว่า เขามาเบิ่งนำตาเด้อตาทุบออกเด้อว่าซั่น บ่รู้ว่าทุบหม้องใดเนาะครับก็สิเข้าไปเบิ่งแล้วก็แม่ให้ซื้อของ พวก ที่ว่าเพิ่นจะฉาบ ก่อนหน้านั่นแหละที่เพิ่นก่ออิฐขึ้นนะครับ ก็สิได้ซื้อเข้าไปนำแต่ว่าผมก็บ่มั่นใจว่าทุบนี่ทุบแบบใดเนาะเข้าไปเบิ่งกัน บ่รู้ว่าทุบแบบใด ก็ <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันครับ ตอนนี้ก็สายแล้วครับ เขามานอนร้านครับนี่ เกาลูนในอย่างเกาหลีคือเก่าครับ น้องหงกับน้องไอรินก็ พากันพักผ่อนอยู่ในห้อง ท่านได้เฮ็ดหยังแล้วท่านได้เอากันกินนมแล้วท่านได้นอนเนาะครับ ผมก็เลยมาเปิดกล้องคนเดียวแล้วก็ เปิดตอนเข้าไปในบ้านเลย ตอนแรกว่าจะ ชวนกันไปนำมันแหละแต่ว่า บ่คือครับเพราะว่าเบิ่งทรงสิได้ไปซื้อของทางไกลอีก ทุบแล้วก็ได้เฮ็ดใหม่ จักทุบแบบใด ไป เดินทางครับ กำลังสิเปิดร้านครับผมเนี่ย เกาลูนเนื้อย่างเกาหลี บ้านหนองมันปลา อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ฝากร้านคือเก่า ผมไปซื้อเอาอุปกรณ์บางส่วนที่ผมหาซื้อได้กัน อุปกรณ์ที่เพิ่นจะใช้ฉาบ ฉาบผนังเนาะครับ ขับรถจะข้าวครับ เดี๋ยวพอกันอยู่ในบ้านเลยเนาะ เอ้ากล่องคือเป็นจั่งซี้อยู่ซื่อๆก็ดำไปครับ อันนี้ผมบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนี่ เดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งนำเลยบ่ตัดออกเพราะว่าผมตัดออกหลายเทื่อแล้วบ่รู้ว่าปัญหาของกล่องนี่เป็นจั่งใดเนาะ หน้ากล่องดำ ถึงแล้ว มาแล้วครับ ตานอนถ่า ซื้อของใช่คือว่าถูกหม้องใด คือว่าหม้องทุบ ลงไปเบิ่งด้านล่างครับ เพราะว่าทุบอีหยัง เขาไปเบิ่งที่เฮียนนำกันกันครับทุบหม้องใดจังเด้
เราใช่เอา
ของลงกันครับ
หลายอย่าง
ว่าสิเลาะเบิ่ง
สั่งน้ำลานนะ สั่งน้ำลานนะ
เบิ่งครับว่าทุบหม้องใดเฮ็ดหม้องใดแหน่เนาะสิโทรบอก
โอ้
โอ้
อันให้เพิ่นนี่เป็นผู้เว้านำ
โล่งเลยครับ
อืม มา
มีกวาดปัดผนัง
มามีคนอยากเว้านำ
โทรสั่งของ
คันคิดฮอดโทรมาหาหรอก
นี่ครับ ห้อยหม้องทุบออก
ได้ยินบ่ล่ะ
ที่แม่ว่าเนาะ
เพิ่น แต่คิดฮอดโทรมาโลดเพิ่นว่า
ทุบห้อง เป็นห้องกว้างเลยครับ แล้วก็ ทุบประตูนี่
เอ้ย ก็จะนุ่งว่าก็เสียกันหนาว จะได้นุ่งบ่เสีย
น่าจะเป็น ก่ออิฐขึ้นเลยครับหม้องนี้ ก่ออิฐปิดเนาะ
อย่างบ่เนาะเนาะ เขาเขามาว่า ฉัน
ขับรถมานำกินขนมมานำทางครับเพราะว่าบ่ทันกินข้าวเช้าเนาะ
แต่ว่าบินขอขึ้นมาได้บ่
อ๋ออันนี้ แตก ลาวทุบครับ
เออเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาไว้ผู้อยู่นอกเพิ่น บินน่ะ
หม้องนี้น่าจะเป็น ประตูใส่ประตูครับหม้องนี้
ได้ตัวอยากได้น้ำเพิ่นมาอเก้าเนาะอจาม
อืม กว้างขวางเลยครับ
อยากได้น้ำบ่อกันนะไปที่ว่า เอา
ทางที่ตาฉาบ
ได้ว่าได้ก็สิ ได้บ่ได้ก็สินุ่งบ่นะ
ปูนปิดเลยตัวนี้
เขาได้เครื่องเดียวก็สินุ่งแขนน่ะ
อืม
เอาพ่อดมก็สิดมแล้วแม่
เปิดกัน ตาทุบแล้ว
เอาเอา
เอาไปทิ่มทางใดเนาะ
บอกแจ้งรายการแล้วก็ส่งไล่ข้อความ
โอ้เล็ก แต่เตะได้ เล็กกันนี่ไหม
อัน ตั้งอันเอาเอาถุงมา
เบิ่งกันครับว่า
ยายาไป
ตาทุบแล้วตาไปทิ่มไสเนาะ บ่ได้ลงมาเบิ่ง สองสามมื้อครับ ว่าเขางานยามเว็นแล้วก็ ออกไปนอนร้านเป็นหมู่พี่สาวกับน้องหงอยู่ร้าน อึ๊บ บ่ ห้อยมาทิ่มนี่บ่ โอ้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 เลื่อนเลื่อนเลื่อน ข้างหลังก็ปิดเรียบร้อยครับ หน้าต่างนี่มีกรงมานำเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิ เพิ่นใจแข็งแรงคือจั่งใดบ่ใส่แข็งแรงบ่ครับ เพิ่นสังเกตเบิ่งว่าบ่มีน็อตยึดเนาะหรือว่าเขายึดทางนี้ทางในครับ ผมก็ลืมเบิ่ง เดี๋ยวจั่งใดมื้อนี้ไปสั่งของก็สิส่องเบิ่งอยู่ดอก เพราะว่าเบิ่งแล้ว บ่มั่นใจครับ แต่ว่าก็แน่นดีอยู่เดะ อยู่เบิ่งแน่นดีอยู่ครับ เขาใส่น็อตทางใด คือเฮ็ดดีแท้ หน้าต่างสำเร็จครับ โอ้พี่ตาคนมาถิ่มทางข้างครับ ถิ่มทางข้าง ไปพายางเลาะเบิ่งเลย แล้วไปทาตาฉาบนี้เรียบร้อยจักหน่อยครับแล้วก็สิพากันไปซื้อของเนาะ แม้ว่าสิได้พาตาไปซื้อของบ่รู้ว่าสิซื้อหยังแหน่เดี๋ยว ไปเบิ่งนำกันครับ
โท จงโทอันอันดินนั่นของกระเบื้องไว้อยู่ มีหออหยัง วันนี้มันจะได้สร้างอัน สร้างแต่หิน
โทรสั่งใหม่ก็ได้ตั่ว
ยึดว่าในทาง
โอ้ก็ยังว่าเย็ดเย็ดผมก็ยังว่าอยู่ มันบ่อนบอกก็ติ
บ่
เอาโทรสั่งใหม่
เออเดี๋ยวโทษ
กระเบื้องเอาลายเก่า
นอนเก่านี่แหล้วเรื่องห้องน้ำก็อันเก่านี่ล่ะ เรื่องห้องน้ำมันสิได้มาเติมอีกจักกล่องล่ะ สามหรือสี่กล่อง
หมายถึงบอกลายเพิ่นนี่บ่ให้เพิ่นเอามาให้
บ่เออเออเอามันมันเท่าบินมาเบิ่งก็ได้ว่ามันไล่หยัง
ถ่ายรูปส่ง
แต่ว่าโทรโทรไปอัน
แต่เฮาเข้าไปมันเฮาเข้าไปอยู่มันก็รู้จักอยู่ดอก
โทรไปยังหยิบยังหยิบจะหาเขาส่งไปก่อน
เดี๋ยวโทร บ่วิดีโอคอลไปโลดโอ้โทรบ่ติดสายบ่ว่าง
บ่ว่างอีกแล้ว
แม่น
อืมก็จะบอก
อืมสายบ่ว่าง
เริ่มคิดว่า
เดี๋ยวค่อยโทรใหม่
ร้อยยี่สิบก้อน
อิฐบล็อก
แมน
ห้าร้อยยี่สิบก้อน
แมน
ค่ะ
หามลงผิด
อะไรคะ
หามลงผิดคันหามคันลงผิด
ผิด
เออคันลงผิด
ไม่ผิดค่ะ
คันลงผิดเศร้าคิดฮอด
ถ้าผิดเดี๋ยวอาจารย์ให้ตีก้น
เนี่ยนะ <laughs> เอา
ตาสาม
แน่นอนบ่ อย่าท่าเด้อ
เดี๋ยวให้ตีก้นตาสาม
ว้ายมันตีเรื่องก็ตา จำตาสา
ตานี่ตลกเนาะ
แต่นี่ว่าตลกเลยเนี่ย
ดีดีบ้างสิ ว่าคอยให้ดีบ้างสิกันภาพ
ไอ้ตีก้นตาสามเนาะถ้าลงดินน่ะ
ผ่านแล้วครับผม ออกไปเบิ่งเอาของเพิ่มเติมสั่งของ ไปเลย มาเบิ่งประตูคือเก่าครับ เอาประตูไปใส่ห้องน้ำ แล้วก็ที่เอาเบิ่ง ประตูห้องน้ำแล้วแล้ว เพิ่มประตูห้องน้ำหน้าต่างกระเบื้องครับหลักๆเลยที่ได้เพิ่มเนาะแล้วก็สร้างของใหม่อีก เอาแบบเก่า สอง ครับ แล้วก็กระเบื้อง ได้เก่า นี่กระเบื้องตัวนี้
ฮะ
ที่เอาไปเรา
ตัวนี้เหรอ
ครับ
เอาไป
โพโพเมลโพเมโลโพเมโลครับ
โพเมโลเก
ครับผมแมน
อันนี้กับโพเมโลดักเก
โอเค
ไปเกเนาะ
ครับผมรหัส ดี หนึ่ง ดี แปดหนึ่งเก้า ถือว่า
แปดสี่
หนึ่งแปดหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่งเก้าครับผม
ก็ว่าเมื่อนั้นสั่งหาสิบหกกล่องนี่ได้ไปหาสิบเอ็ดเนี่ย กล่องอันนี้ก็จะได้ขึ้นมาเอาอีกผู้ผู้ฟังบ่คักเขียนหาสิบเอ็ด
เจ ได้ยินว่าหาสิบเอ็ดที่นี่ละเกียน
ว่าเพิ่นใส่ตัวเลขคิดจริง
ก็เลยว่าหาสิบเจ็ดที่ว่าหาสิบหก
เอาเบิ่งเอาประตูซิงนะครับ
ก็เดินน้ำเขาเอาซี่หุ่นเอา
ตั้งใดเอาติตาวาอันนี้
ท่อน้ำไหม
อธิว่ามันแห้ง
อันนอกใส่อันนอกใส่ท่อหกหุ่นห้องก็ต้องใส่ก๊อกหกหุ่นเรือนนี่
เอาซี่แล้วทั่วไปนะแล้วมันหาง่ายน้ำบัน
เออมันจะหาไงเวลาสอบมันยังไง แบบนั้น
ที่มันหาง่ายน้ำบัน
อันทอทอย่างลูก
ประตูซิงค์น้ำ โอเค
เป็นหกหุ่นที่น้อย สี่สี่หุ่น แม่น
จะได้ต่อท่อหน้าบ้านนะครับท่อหน้าบ้าน ท่อใหญ่
คือว่าของจริงแล้วเนาะ
ครับมองน้ำน้ำทิ้ง
อันไหนค่ะ
ก็ ลงมาบายของจริง
บอกอังสิ
บอกอ่างสิ
ได้สิ่งหรอบอก
สิ่งกำลังสิว่านี่
อืมได้
เดียว
เอา
นี่ล้ม
เอารูปเดียวมันบ้า
ล้มเดียวแบบนี้น่ะ
อ่ะ
นี่เรื่อง
ลูกเดียว
แบบนี้
แบบนี้บ่
แบบนี้ไม่เกี่ยวแบบนั้น
เออแบบนี้ก็ได้เนี่ย
อันนี้ก็สองพันกว่าอันนี้
แบบนี้ เอาก็สีได้บ้างเลยเนาะ
ครับอันนี้ธรรมดานี่พัน พันพันสอง ตัวเท่านี้สองพัน
สองพันห้าเก้าสิบค่ะ
อะไร
ครับ
เหรียญแค่สีขาว
อันนี้มันจะเด็ดลาดน้ำตัวนี้มันว่า
อันนี้ หน่อยธรรมดา
ครับ ตัวนี้ตัวน้อย
แม่ ใหญ่ก็เหรียญแค่สีขาว
แปดร้อยกว่าบาทน่ะ
ก็มักแบบกุดบ่ค่ะ
ตัวนี้มันสิได้ลาดน้ำบ่นี่
บ่
บางหลาดเลยมันบ่
ถ้า ถ้าถ้า
มันมันมัน
มันมีสองคนนี่ล่ะ
เอา
น่าจะแบบใด
เอากดจะมันสิบ่ง่ายกว่า
เอาแบบกด
นั่นละ
เอาแบบกุด
หรือว่าแบบกด
แบบกดก็พุ่นแล้วไกลไหมพุ่นแล้ว
คุณตามีหลายคน
อันนี้ก็สิได้ตักน้ำลาดคือเก่าไปเนาะ
<laughs>
กดชักโครกอ่ะ
แบบกุด
ตัวนี้พันเจ็ด
ส่วนบินโบก ส่วนบินโบก
ครับ
ไปจอดตาช่างแล้วกับเอาเอาบินอยู่ฟังทั้งหมดด้วยค่ะ
เรียบร้อย ไปเรียบร้อยครับ เบิดอยู่นี่สองหมื่นกว่า ไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งบัดนี้ ไปหม้องเขาเจ้าเฮ็ดประตูเนาะ หาประตูบานใหญ่ๆใส่ครับ ไปสองหม้อง เอาให้เรียบร้อยเลยมื้อนี้ ปึ๊บ
มัน เอาเสียไปมันเลยเงิน
ได้แต้มเท่าใดเอาเสือเบิดเลย
อืมเอาเสียไปหมดเลยเงิน สิเตรียมตัวเลย
ครับ
บอกไป
จอมสิได้จักตัวเท่านั้น
บอกไปยังว่า บอก ที่ว่า เจ้าเสีย
ไปพร้อมรถส่งของกันเด้อ
ไปพร้อมรถส่งของเลย
เดี๋ยวไหลขวามือเท่านี้
เออใส่มือเนี่ย
ซ้ายมือนี่บ่
เออ
ใจมือก็
ใส่มือก่อน
เออหัวมือก็
มาหม้องเฮ็ดประตูเลยครับบัดนี้ ปึ๊บ มาสั่งเฮ็ดเอาบ่คือจั่งใดบัดนี้ ครับกำลังขึ้น อยู่กระนวนคือเก่าครับออกมาจากตลาดกระนวนประมาณสองกิโลสามกิโล มาเบิ่ง เอา สั่งได้ตามใจเลย ขนาดเท่าใดก็เลือกได้เนาะ
มามัดโอ
รถหูมาสั่น
มาสั่นเขาเขา
ไป ไปเบิ่งปั๊มลมตอนมาแต่
ไป เจริญโลหะครับเกียรติใส่นี่ สันหลายอยู่คนมัน หกพันกว่าเงินมาแต่งเขาดอก
<laughs> เลาะตลาดต่อบัดนี้ มาจอดอีกหม้องหนึ่งครับผม พาตามาเบิ่งเอาปั๊มลมเนาะ กำลังย่างเข้าไปเบิ่งด้านในครับ นั่นล่ะ เบิ่งอยู่ด้านใน ก็ขี่รถมาว่าหั่นก็คุยกันปรึกษากันเนาะครับว่า เพราะว่าตาว่า เฮ้ยสิเอาบานกระจก เพราะว่า จากราคาที่ไปถามเบิ่งบานประตูไม้ที่เมื่อกี้นะครับถามเบิ่งแล้ว ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่า ราคา สามพัน กว่าแล้วรวมถ้าไปซื้ออุปกรณ์รวมบ่ว่าจะเป็นบานพับหรือว่ามือจับกลอนประตูเพิ่มจั่งซี้ก็สิ ตกไป สามพัน สามพันห้า นะครับรวมๆประมาณ ตาเพิ่นเลยว่า ถ้าเอากระจก ราคาอาจจะบ่ถึงเนาะ เพราะว่าจั่งใดเราก็จะได้ใช้ประตูหน้าบ้านเป็นกระจกอยู่แล้ว ให้ช่างมาเบิ่งให้หรือว่าตาสิไปคุยกับช่างตาเพิ่นว่านะครับ สิคุยกับช่างเพราะว่าช่างก็รู้จักกัน อาจราคาอาจจะบ่ถึง สามพัน ก็ได้อาจจะ อยู่ที่ว่า สองพันห้า หรือว่า สองพันเจ็ดร้อย อาจจะบ่ถึงประมาณนั้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจกันครับวันนี้ว่าจะเอาแบบใดเนาะเดี๋ยวจะได้โทรปรึกษาย่าน้องหงอีกว่าจะเอาแบบใด ก็บ่อยากให้งบมันบานปลายเนาะครับ บ่ว่าสิเป็นประตูไม้หรือว่าหน้าไอ้กระจกก็ได้ ถ้าเบิ่งราคาใส่กันแล้วอันใดดีกว่ากันก็เลือกเอานั่นแหละครับ <laughs> บ่อยากให้งบมันบานปลายครับ ไป นั่งท่าตาเลือกเบิ่งปั๊มลมจะเข้าครับพาเขามามองบขสกระนวนครับผมตอนนี้อยู่บขสกระนวน ตลาดบขสกระนวนครับ ตาเบิ่งอยู่ร้านเครื่องเสียงบ่มองนี่ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เต็ม
กันนั่นก็เขาก็อยู่นี่ จะเล่นโลหะคือเขาเช่นเขาอยู่นี่
จอดเบิ่งแนวกินครับ บ่รู้ว่าตาสิกินหยังจอดเลือกเบิ่งกัน
กันไม่ว่า
อ๋อนี่บ่ นี่เลย
ยังไม่เหรอทุกอย่างครับ
ไปกลับบ้านได้แบบนี้
ดอกแก้วมีสีพิมพ์
ยัง
จะต่อไป
อยู่บ่แม่นอยู่บ่ ต้นสตอบ่ครับ
มันแม่นเหรอ
เออที่ก็บ่เคยเห็นต้นด้วยกัน ว่าเป็นต้นนั้นหมากแปลนๆไหม
ว่า ถ้าต่อว่าต้น
นั่นเนี่ยหมากมันนั่นนั่นนั่นหมากมันพิมพ์
เออต้นสตอที่
เออนั่นนั่นหมากมันส้วมหนึ่งอยู่ต่ำๆมัน
ครับ มันก็เป็นตัวปูจริง
ว่าดอกมันคือออกแบบนี้
มันสมบูรณ์ แต่ว่าตอนนี้บ่สมบูรณ์
ส่วนใหญ่มันกินจนว่าบ่มีงาน
ไปกลับบ้าน เห็นแล้วกิน นี่เคยทอด เคยทอดมันทอด ทอดแล้วครับ เลยมาผัดเทียน
หิวเขาก็หิว
หิวก็จะได้ลาบหมูตัวเบิ่งส่ง เอ๊ะเลือกกล้วยทอดครับเอา
โอ้ยขอไหลมากก็ใส่บุญขอไหลมันมากหัน
ตัวบักใหญ่เลย
หมาผู้ใดบุ มันมัน อาศัยอยู่นี่ แม่น่าจะ
ครับ แลนหาสิ่งของ
หาหมองหาหมองอาศัยแล้ว
โลกอาจจะว่าเถิงหรอกเลยว่าเถิงสามพันหรอก
ไม่ได้แต่ละเม็ด งานจอดซื้อเนี่ยไม่เห็นเรากินเที่ยงไอ้ตาย
อืมหิวเขาได้เนาะ
กัน มันบอกกระทบแล้ว
มันบาทใหญ่มันได้สั่งเห็ด
บอกมันน้องนี่ไม่ใช่สองร้อย
เอาเขาบ่มีบานไม้สำเร็จบ่บานไม้มาใส่
มันร้อยแปดสิบเลย
บ่มีสำเร็จครับ
ร้อย เอาสมนี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้า
เมื่อกี้มันก็สิได้อยู่ร้อยแปดสิบกว่าผู้บ่เบี้ยงมามัน
นี่เราก็ถือว่ามันใจเพราะแม่แจกไม่ชอบ
ด้วยแต่ว่า
มีหลังเก่าเดี๋ยวมันจะมาจังไดมาประตูดัง
เราเราซื้อน้องมืออะไร
เยี่ยมหูมีอยู่มันบ่เพิ่นเพิ่นบอกกันหรอก
นี่ท่านได้บอกแต่ว่าแต่ว่าวันศิลป์สิไปบอก ถ้าว่าอันนี้ตาเพิ่นนั่นเอายางบักยางบักคามไว้น่ะ
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอายางบักคามไว้ถ้าไปใส่ห้อยแตกน้ำมือน้ำตีนไว้ <laughs> นี่ไหม
เอาคือว่าจังซั่นบ่ติ
ยามเวียดนามมันบ่ไหลตาว่ามันไหลยามคืนว่าซั่น เอายางบักคามใส่
ประโยชน์อีหยัง ใส่น้ำมือน้ำตีนแตก
มือแตกตีนแตกไหมเอาท่าไหมนี่ไหม
เออ
แต่ว่า
มันเหนียวเหนียวเดือดเดือดบ่
ท่าแล้วมันก็บ่ บ่เจ็บมันก็บ่เหนียวได้น่ะ
อืม
บ่เหนียวได้เนี่ย
เฮ็ดได้สูตรเท่าใดเด้อว่าจังได๋
บ่เหนียวบ่เหนียว
เนี่ยจังสามจุดปุดเลยวะ
ตัดลงก็จะมาขอไปเฮ็ดเคียงบักลาย
ยายแพงยายบ่อยากให้
อืม
พอขายมันก็เป็นเงิน
ครับ
อันนะมันก็แม่นพวกเพิ่นแต่ละส่วนมันสิใหญ่เด้อเนาะกุกใหม่
ก็สิใหญ่นั่นเนาะ
ก็ให้ใหญ่ไข่เพิ่นมีอันอันละสิบละซาวไปเด้เห็นว่าก็ได้ผู้เพิ่นตัดเนาะ
ก็
เฮ้ยไฟไหม้เพื่อนพัดลมแล้วนี่
ไฟไหม้อิหยัง
ไฟควันอยู่พัดลมนะ
มันสัตว์เด้
ห่านน่ะมึงแม่เบิ่งดูแม่เบิ่งกัน
อืม โทรมา ให้เบิ่งไฟไหม้พัดลม
แม่เบิ่งดู ว้าย
ถ่านแตกใส่บ่ ไฟคือไหม้
หอดหอดทาง หอดละเออนั่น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 
เออ ถอดปลั๊กถอดปลั๊กออกถอดปลั๊กออก
อืม
ถอดปลั๊กไป
เบิ่งเบิ่งไอ้แม่เบิ่ง อืม แม่เบิ่งไอ้แม่เบิ่ง เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำก่อน
น้องหงโทรมาให้เบิ่ง ไอ้ไฟไหม้พื้นพัดลมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เราจะได้ออกไปร้านครับ เพราะว่านี่ก็ค่ำละบ่ายสามสี่สิบละ เดี๋ยวไปขายของอยู่ร้านครับ เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าพี่หน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ เบิ่งกันวันนี้ว่ามันไหม้จั่งใด ถอดปลั๊กไฟออกไป ถอดปลั๊กไฟไป ถอดปลั๊กไฟไป
ยัง
ถอดปลั๊กไฟปลั๊กลมไป
หอดแล้วหอดก่อนสิไปหอดตัวเนาะ
อืม
คนก็บ่นอนผ้าก็บ่ได้เก็บ เวทผ้าไฟเมื่อกี้นี่แหละบ่
เออ
โอ้ไม่เขียนว่า